สำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาวูดบอล ในครั้งนี้นะคะในกีฬาแห่งชาติที่ศรีสะเกษเกมนะคะ เราก็คิดว่าเราประสบความสำเร็จในการจัดดำเนินการการแข่งขันนะคะ สำหรับเจ้าภาพเนี่ยก็มีมาตรการที่เข้มแข็งนะคะในการที่จะตรวจ แล้วก็ป้องกันนักกีฬาในเรื่องโควิดนะคะเพราะฉะนั้นสภาพในการจัดการแข่งขันก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ มันเป็นธรรมชาติของกีฬาวูดบอลนะคะที่เราเล่นอยู่ ท่ามกลางสนามซึ่งโปร่งโล่งเราไม่ได้อยู่ในโรงยิมเพราะฉะนั้นการป้องกันนะคะแล้วก็การที่นักกีฬาจะติดโควิดเนี่ยมันน้อยนะคะเรามีแสงแดดที่ช่วยเรานะคะ สำหรับการคัดเลือกตัวนักกีฬามาแต่ละภาคนะคะนักกีฬาเนี่ยว่างเว้นจากการแข่งขันเกือบ2 ปีนะคะเขาก็เตรียมตัวดีนะคะเพราะฉะนั้นทีมที่เข้ามาเนี่ยสูสีมากนะคะแล้วก็นักกีฬาทุกคนตั้งใจที่จะมาในเกมนี้นะคะก็แสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่นะคะเราจะพบว่าเราได้นักกีฬาที่เข้าชิงเนี่ย มาจาก ทุกภาคเลยนะคะเช่นอีสานก็มหาสารคามนะคะ ทางภาคตะวันออกภาคกลางก็มีกาญจนบุรีซึ่งปีนี้เด่นมากนะคะเข้ามารักษาแชมป์นะคะ
การแข่งขันแบบนับจำนวนเกต รอบชิงชนะเลิศ นักกีฬาหญิง
ทางภาคใต้ก็เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าสุราษฎร์ธานี
ระหว่าง มนัญชยาจากกาญจนบุรี
นครศรีธรรมราชถึงแม้จะอาจจะไม่ได้ถึง
พบอมรรัตน์อยู่เย็นจากกาญจนบุรี
1 2 3นะคะเขาก็ติด
ผู้ตัดสิน
อันดับ4อันดับ
อาจารย์วัชระกันทลง
5เพราะฉะนั้น เราก็คิดว่าการเผยแพร่กีฬาวูดบอลไปทั่วทุกภาคเนี่ยตอนนี้
การแข่งขันแบบนับจำนวนเกตรอบชิงชนะเลิศ
ประสบความสำเร็จนะคะ
นักกีฬาชาย
แล้วก็ คิดว่ายังจะไปพบกันที่
นายวิสุคงเพิ่มจากจังหวัดตรัง
กีฬาเยาวชนแห่งชาติและผู้ใหญ่พวกผู้ใหญ่ก็จะไปพบกันที่กีฬาอาวุโสเกมที่พัทลุง
พบ พานุพงษ์ดาเอี่ยมจาก จังหวัดพิษณุโลก ผู้ตัดสิน
ดีมากเลยค่ะ ต้องขอบคุณเลยนะคะเจ้าภาพเนี่ยจัดสนามกอล์ฟนะคะซึ่งเรามาจำลองและทำเป็นสนามวูดบอลซึ่งเหมาะสมมากค่ะอยากให้ทุกๆครั้งที่เราไปจัดกีฬาแห่งชาติเราได้สนามแบบนี้นะคะคือได้สนามกอล์ฟ9หลุมนะคะสวยงามมากแล้วก็ทุกคนได้แสดงความสามารถเต็มที่เพราะพื้นสนามดีนะคะ โอ้แน่นอนค่ะนะคะสำหรับตอนนี้นะคะเราเตรียมตัวที่จะไปเอเชียนบีชเกมนะคะที่ประเทศจีนทีนี้ปัญหาโควิดนะคะก็รออยู่ซึ่งคิดว่าเจ้าภาพก็คงยังดำเนินการต่อไปนะคะเราก็มีการ คัดเลือกนะคะเรียกนักกีฬามาคัดเลือกแล้วนะคะแต่เรื่องการเก็บตัวเนี่ยยังต้องฟังอยู่ว่ามีการแข่งขันที่ ประเทศจีนเมื่อไหร่มันเลื่อนไปถึงเมื่อไหร่นะคะอันนี้สมาคมตั้งใจค่ะสำหรับที่จะทำในเกมนี้ให้ ได้รับ ประสบความสำเร็จกลับมาประเทศไทยเช่นเดิมค่ะ สำหรับสมาคมนะคะตอนนี้เรามองวูดบอลไม่ใช่เฉพาะเรื่องความเป็นเลิศอย่างเดียวนะคะเรามองวูดบอลคือกีฬาที่จะส่งเสริมสุขภาพสำหรับประชาชนชาวไทยนะคะตอนนี้วูดบอล มีชมรมทุกจังหวัดนะคะทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะสามารถเล่นกีฬาวูดบอลได้เราคิดว่าวูดบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่จะส่งเสริมสุขภาพให้กับคนไทยค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะอยากให้ทุกๆท่านน่ะมาออกกำลังกายออกกำลังกายอะไรก็ดีทั้งนั้นนะคะแต่วูดบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่เล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่มีการบาดเจ็บนะคะเล่นที่ไหนก็ได้ท่านมีสนามเล็กๆที่บ้านท่านก็สามารถเล่นวูดบอลได้นะคะ
พี่ได้ข่าวเป็นแชมป์เลยนะครับ อ๋อแมตช์เกิน อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่
อันนี้50ครับ
อ๋อ50แล้วอายุเท่าไหร่ครับ
32ครับ
สู้ไหวว่าแบกน้ำหนักว่า
ไหวครับ
แบกอายุฮะ
ครับผม
กระดูกอะ
กระดูกก็แบกครับ
อันนี้ <laughs> ไหวแน่นะ
ครับ
เออเดี๋ยวไปดูตอนจบ <laughs>
ครับ
ตีครั้งที่3 Good หมายเลข1จบ3นะครับ หมายเลข2ครับ3 Good หมายเลข2จบ3ครับเกรดที่3นะครับหมายเลข3จบ3หมายเลข2จบ3เสมอกันนะครับ เกรดที่4หมายเลข2
ท่าน เดินทางมามอบด้วยตัวเองเพราะจะเชิญชวนพวกเราพบกันปี 66 นะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งจะเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 ครับ
นคร ต้นไม้ใหญ่และทุ่งนาอำนวยข้าวปลาทรัพยากร จิตอุดมร่มเย็นยิ่งใหญ่บวรผู้คนนามนครมหาสารคาม
ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้ถ่ายรูปเพื่อเป็นเกียรติกับนักกีฬาครับ กับในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์จันนี กฤดิบวรอุปนายกสมาคมกีฬาวู้ดบอลแห่งประเทศไทยที่ได้เกียรติมอบเหรียญรางวัลเกียรติบัตรและของที่ระลึกให้กับนักกีฬาครับ ขอกราบขอบคุณครับ